สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพามาดูความแตกต่างถุงเงินถุงทองตัวเมีย และถุงเงินถุงทองตัวผู้เขาจะมีความแตกต่างกันยังไง มาติดตามกันได้เลยค่ะ ถุงเงินถุงทองตัวเมียเขาก็จะมีความแตกต่างกับตัวผู้ก็คือ เขาจะมีความด่างค่ะ ใบข้างหนึ่งเขาจะเป็นด่างขาวค่ะ ส่วนตรงกลางเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนอีกใบหนึ่งตรงกลางเขาก็เป็นสีเขียวค่ะ ปลายใบเขาก็จะเป็นสีทองค่ะ ถุงเงินถุงทองตัวเมียค่ะ ส่วนถุงเงินถุงทองตัวผู้เขาก็จะมีใบที่ยาวและแหลมค่ะ เขาจะมีใบที่สีเขียวเข้มค่ะ เขาจะแหลมๆค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็ว่านมหาอำนาจค่ะ บางคนก็จะเรียกว่าว่านมหาอำนาจค่ะ หรือถุงเงินถุงทองตัวผู้ค่ะ ความแตกต่างก็ดูง่ายมากค่ะ ถุงเงินตัวเมียเขาจะมีความด่างค่ะ ส่วนถุงเงินถุงทองตัวผู้เขาก็จะเขียวเข้ม ใบยาวและแหลมค่ะ ในความเชื่อใครได้ปลูกถุงเงินถุงทองตัวผู้ จะมีอำนาจวาสนาค่ะ ส่วนใครได้ปลูกถุงเงินถุงทองตัวเมียจะมีบารมี จะมีถุงเงินถุงทองติดตัวไว้ค่ะ เปรียบเสมือนมีถุงเงินถุงทองติดตัวเราไว้ค่ะ มีเงินทองไหลมาไม่ขาดมือเลยค่ะ แต่ถ้าเราปลูกถุงเงินถุงทองตัวผู้และถุงเงินถุงทองตัวเมีย เราปลูกด้วยกันก็ยิ่งดีค่ะ เพราะเขาควรจะปลูกด้วยกันค่ะ เขาจะมีลูกดกค่ะ ถุงเงินถุงทองตัวผู้ก็พบไม่ยากค่ะ ส่วนใหญ่จะพบตอนที่เราซื้อถุงเงินถุงทองมาค่ะ หรือตอนที่เราผ่าชิ้นตาเขาค่ะ แต่จะไม่ค่อยเจอค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเจอแต่ถุงเงินถุงทองตัวเมียค่ะ ตัวผู้หาได้น้อยมากค่ะ แปลงนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองตัวเมียหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ